โบกไม้โบกมือโบกธง นะครับรุ่นนี้นะครับ กรรมการปลายสนามเริ่มจับตากล้องให้ด้วย เฮ้ย ของใครอ่ะ เร็ว หนึ่ง สอง เฮ้ยดูแล้วมึงจะเอาแล้วดูแล้ววิ่ง
อ้าวดาดโอใครจะสมัครมาสมัครได้เลยนะครับดาดโอ
เอาละครับคู่นี้คู่แรกนะครับระหว่าง ขอคุณพระกับอเจริญยนต์ ระหว่างเด็กแว้น เอาพร้อมแล้วดูกรรมการด้วยเราดูกรรมการด้วย มึงจะรีบไปไหน ใจเย็นๆลูกเอ้ย ไหนๆได้คนละเที่ยวนะมึง โอ้โห พี่แว่นบอกเสมอส้มแล้วเว้ย พี่แว่นคุณเสมอส้มแล้วมาเนี่ยมาเนี่ยออกมาเนี่ยมา มาเนี่ยมา มาเนี่ยมาเนี่ย สายตาถึงนะพี่แว่น อ่ะอีกคนละรอบ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ใครออกที่หลังธงตีได้เปรียบใครได้ก่อนมึงเจอฟาว ไม่เกินสองครั้ง ดูที่ว่าอเจริญเราไปปรับปรุงมา จะเป็นยังไงบ้างรสชาติของชีวิต ไปเลยไปมาหมูจะมาของมาของมาเอาเจริญยนต์ใครดีใครอยู่ใครดีกันไปตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกอเจริญยนต์จ๋าอเจริญจ๋าสายยาเจริญจ๋าเรียกกูจะได้กรรมการตีกูไปตีกูไปตามไปตีตีตีถือว่าของพระจะหนีทันไม่ทันแต่ไหนว่ากรรมการผู้เกียรติไม่รอช้าลูกสูตามตาก็นี้ใครดีใครอยู่ใครดีไปตอนนี้ดูไม่ออกบอกไม่ถูกระหว่างของพระจ๋าของพระจ๋าแดงน้ำเงินน้ำเงินแดงกรรมการผู้เกียรติไม่รอช้ารีบยกพระให้อเจริญยนต์เยี่ยมเอาคู่ต่อไปอเจริญยนต์สองเดี๋ยว ลูกปากแล้วตำรวจอยู่ข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวจะไปตามไปงานมัน อ่ะแล้วเกมกีฬาไม่แน่นอนนะพี่ว่านะอย่าไปเล่นไม่ดี นะครับน้อยๆไม่ดีหรอก เอาทีเดียวแม่งคุ้มไปเลย อ่ะคู่ต่อไปนะครับสายยาดูทางเรียบครับรถพระนะครับอเจริญ อ้าว เฮ้ย โอ้โห มาลิ้นเบรกมันแน่นอนเลยฮะ ไอ้หาข้างหลังก็ยิงโทรตกเปี้ยงเปี้ยงนะพี่แว่น ไปเคลียร์ดิวะ
ဒီကဒီကောင်မဲဒီကဒီကောင်မဲအဲမောင်းတဲ့ကောင်မတူဘူးနော်ပြောင်းသွားပြီဝဘီပြောင်းသွားပြီ
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับช่างอุ้มน้ำเงินนะครับเจอกับอเจริญห้า วันนี้พี่อเรารับเลี้ยง โอ้ยลูกนี้เขาก็ต้องไปเลยถ้าไปแล้วก็ต้องตายเลยเฮ้ยว่าไงครับอเจริญอเจริญโอ้โหไม่ต้องพูดกันเลย ไม่ต้องพูดกันเลย ว่าไงพี่แว่น โดนด่าอีกแล้วมึง อ่ะคู่ต่อไปครับ อุ้ม น้ำมัน
မစိမ်းဘူးလားလို့ပြော
เจอกับอเจริญห้ายังไงยังไงก็ ช่างหนึ่งบ้านใหม่สู้
အိုက်ကောင်မဲဘူးပြောင်းပြီဒီကောင်မဲနိုင်
ต่อเลยเนี่ย ไปแล้วอ๋อ ขอพักขอพักอ๋อใครดีใครอยู่ใครดีใครไปจะไม่ได้มาเรานี่ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไงพี่แม่นพี่แว่นจ๋าพี่แว่นจ๋าเอาแถบไหนเจ้าพี่แว่นใครดีใครอยู่ว่าใครดูที่ว่าของพระของพระจะอยู่จะไปใครอยู่ก็ไม่ได้ไปไหนไป210 เมตรผ่านไปดูตัว300 300 300ของพระจะอยู่จะไปอ๋อจ๋าอ๋อจ๋ารอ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 ถ้าไม่รอก็แดงน้ำเงินน้ำเงินแดงกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ารีบยกผ้า แดงแดงอย่าอ่อนไป โอ้โหพี่บัสบอกถ้ากูเล่นแบบสบายกูจะอีกร้อย ก็พร้อมแล้วนะครับ จะให้ภาคหรือไม่ให้ภาค จะให้ภาคหรือไม่ให้ภาค อ้าวไม่เป็นไร อ้าวตอนนี้ก็ช่างหนึ่งบ้านใหม่ก็พยายาม ตามโอ้โหตามไหมก็ตามไม่ทัน อ้าวของพระกับอเจริญครับอเจริญอยู่ฝ่ายน้ำเงินของพระเจ็ดอยู่ฝ่ายแดง ของมันนี้ไม่แน่นะช้าเคยเจอเต่าไหม รีบลงอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะ